ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองก็ร่วมกับฝ่ายมั่นคงและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 นะคะโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานจากประเทศเมียนมาค่ะที่กำลังมีการแพร่ระบาดและลอก2อยู่ในขณะนี้ค่ะ แคมป์แรงงานข้ามชาติในพื้นที่เทศบาลเมืองแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเฝ้าระวังและติดตามการเคลื่อนย้ายของประชากรโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาหลังเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเมียนมา นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะเปิดเผยว่าในพื้นที่มีแคมป์แรงงานข้ามชาติ 4 แห่งมีแรงงานรวมประมาณ 300 คนนะคะที่ผ่านมาก็ได้มีการตรวจคัดกรองจัดทำข้อมูลประชากรแผนผังที่พักคนงานอย่างละเอียดและประสานผู้ดูแลแคมป์ที่พักเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวทุกวันค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่พบความผิดปกติแต่ว่าการระบาดของโควิด -19 และกระแสข่าวว่ายังมีแรงงานข้ามชาติลักลอบข้ามแดนจึงได้เตรียมลงพื้นที่สุ่มตรวจเพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยงค่ะ
เขามีการรายงานยอดอยู่แล้ว แต่เพื่อมีความมั่นใจกับประชาชนในเมืองว่าช่วงนี้ มีการนะครับลักลอบเข้ามาในตะเข็บชายแดนต่างๆ เข้ามาอยู่แคมป์นี้ไหมนะครับ ถ้ามีรายชื่อนะครับไม่ตรงกับที่เคยรายงานยอดเราก็ต้องดำเนินการมาตรการของเราคือก็ต้องให้ผู้ประกอบการหรือผู้ที่เป็นนายจ้างเขาต้องดำเนินการให้ควอรันทีน 14 วันก่อน
พันตำรวจเอกปกกิจคล้ายเพชรผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยค่ะว่าในตัวเมืองเชียงใหม่ระยะนี้ยังไม่พบแรงงานข้ามชาติหลบหนีเข้าเมืองส่วนกรณีข้อกังวลว่าจะมีแรงงานข้ามชาติลักลอบเข้าไปอาศัยอยู่ตามที่พักหรือว่าแคมป์แรงงานผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองก็ย้ำให้ประชาชนนั้นปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 มาตรา 38 ที่กำหนดให้เจ้าบ้านเจ้าของบ้านหรือผู้ครอบครองเคหสถานหรือผู้จัดการโรงแรมซึ่งรับคนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเข้าพักอาศัยจะต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้แก่เจ้าหน้าที่ในการค้นหาแรงงานหน้าใหม่ที่เข้ามาในพื้นที่ส่วนในพื้นที่ชายแดนทางตม.ก็ร่วมกับทหาร กองกำลังผาเมืองนะคะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบผู้ลักลอบข้ามแดนล่าสุดก็ยังพบแรงงานข้ามชาติลักลอบเดินทางเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่องค่ะ